ครับ
อย่างเงี้ย
เอ่อ ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมที่มาทำบุญกับหลวงปู่เพื่อพัฒนาวัดเนี่ยครับ เขาจะได้บุญอะไรบ้างครับหลวงปู่
โอ้ ได้หลายตัว
ครับ
ถ้าซื้อที่ดินให้ก็พอแห้งล่ะ
ครับ อ๋อ
นับเม็ดดินเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นล่ะอยากเป็นมนุษย์แสนชาติก็อยากเป็นมนุษย์ อยากรวยก็สิรวยชุดแสนชาติ
อืม
โอ้โฮ
ไป
อยากรวยก็รวยอยากเป็นมนุษย์อยู่
สาธุครับหลวงปู่ อา
แสนชาติก็ได้เป็น
ผลบุญนี้คือส่งผลไปถึงแสนชาติเลยเหรอครับ?
เอาถึงมาเลย
โอ
<laughs> นับเม็ดดินเป็นเจนเนาะ
้ อ๋อ ถ้าเม็ดดิน เม็ดหนึ่ง
เออ
หนึ่ง ชาติ อย่างงี้เหรอครับ
เออ
โอ้โฮ
ถ้าปรารถนาความสุข
ครับ
อ่าก็จะได้ประสบสุข
อยากพบหน้าพระพระพุทธเจ้าข้างหน้าก็ที่ได้พบพระนะ
อ่าอยากพบหน้าพระพุทธเจ้าในวันข้างหน้า
อศรีอริยเมตไตร
ชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตรก็จะได้พบ
โอ้ ครับ ผมก็อยากจะพบครับ
<laughs>
<chuckles> อยากจะหลุดพ้นเหมือนกันครับหลวงปู่ <chuckles>
ทำปรารถนาเอากันละ
อา ครับ
ระหว่างที่คุณโอมได้พูดคุยกับหลวงปู่ศิลาอยู่ ท่านก็ได้ทักถึงคุณนุ ผู้สร้างเหรียญนารายณ์จักร ญาณหยั่งรู้ของท่านจะเป็นเรื่องอะไรไปฟังกันค่ะ
เพราะเพราะนี่โน้นไม่อยากพบปนะอยากขึ้นสวรรค์ก็ลงมาเกิดอีกเอาอยู่ที่พนะ
โอ้มันก็ไอ้
อา อะฮะๆ
โยมพี่นุ
โยมพี่นุ อ๋อ ครับ
ผู้สร้างเหรียญนารายณ์จัก
ครับ อา
รว่าปรารถนาอยากเกิดเป็นเทวดาแล้วก็ลงจุติ